สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมากลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะครับ นะ ในส่วนของใบงานที่เหลือนะครับในหน้า136นะครับ136ถึง1หน้าถึงหน้า140นะครับ136ถึง140นะครับวันนี้เราจะมาทำที่เหลือกันนะครับมันเป็นแบบฝึกหัดทบทวนนะครับของหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับ มาดูเลยนะครับ ตอนที่1เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าข้อ1ให้ขีดถูกหน้าข้อที่ถูกและกาผิดหน้าข้อที่ผิดพร้อมทั้งแก้ไขข้อที่ผิดให้ถูกต้อง ข้อ1นะครับเขาบอกว่า 0.987 กิโลเมตรเท่ากับ 98,700 เซนใช่ไหมนะครับเราจะต้อง เปลี่ยนหน่วยนะครับ นะ เปลี่ยนหน่วยกิโลเมตรเนี่ยนะครับให้เป็นเซนนะครับ ถ้าง่ายที่สุดเลยนะถ้าง่ายที่สุดให้นักเรียนเปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็ก นะเปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กเช่นข้อนี้ให้เปลี่ยนกิโลเมตรเป็นเซนเพราะว่า มันจะใช้วิธีการคูณมันจะง่ายกว่าการหารถ้าเราเปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่เราจะต้องเอาไปหารแต่ถ้าเราเปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กตัวเลขมันจะมากต้องใช้วิธีการคูณนะครับซึ่งวิธีการคูณจะง่ายกว่าวิธีการหาร ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องลองเปลี่ยนหน่วยกิโลเมตรให้เป็นหน่วยเซนนะครับ แล้วเราลองมาเปรียบเทียบกันดูว่ามันจริงไหม 0.987 กิโลเมตรเปลี่ยนเป็นเซนแต่กิโลเมตรเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรไม่ได้เลยนะครับเพราะมันจะมีอีกหน่วยหนึ่งที่คั่นกลางก็คือหน่วยเมตรเราจะต้องเปลี่ยนกิโลเมตรเป็นเมตรก่อนนะครับ 0.987 เนี่ยกิโลเมตรเนี่ยต้องเปลี่ยนให้เป็นเมตรก่อนโดย 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลดังนั้น คูณ 1,000 ครับ นะเพราะว่า 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตร จุดนะครับถอดออกนะครับถอดออก3ตำแหน่ง3ตำแหน่ง0 0 0นะครับ1คูณ7ได้7 1คูณ8ได้8 1คูณ9ได้9ทศนิยม3ตำแหน่ง1 2 3นะครับได้987เมตร นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ คูณ 1,000 นะครับได้987 เมตรแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนให้เป็นเซนอีก โดยนะครับ100เซนเท่ากับ1เมตรดังนั้นเราคูณต่อด้วย100นะครับ0 0อยู่ข้างนอก1คูณ7ได้7 1คูณ8ได้8 1คูณ9ได้9นะครับได้คำตอบแล้วอันนี้ไม่มีทศนิยมนะไม่ต้องมาใส่อันนี้คือเซนติเมตร นะครับ ได้ 98,700 เซนติเมตรนะครับ 0.987 เนี่ยนะครับ 0.987 เนี่ยนะครับทำให้เป็นกิโลเมตรเนี่ยได้ 98,700 เซนติเมตร 0.987 กิโลเมตรเท่ากับ 98,700 เซนดังนั้นข้อนี้ถูกต้องครับ เมื่อถูกต้องก็ให้เราใส่เครื่องหมายถูกต้องแก้ไขไหมไม่ต้องนะครับ ข้อนี้ไม่ต้องโอเค ต่อมาข้อ 2 ข้อ 2 นะครับลองดู 330 เมตร น้อยกว่า 330,000 มิลลิเมตร มีเมตรกับมิลลิเมตรเราจะต้องเปลี่ยนเมตรให้เป็นมิลลิเมตรนะครับข้อนี้ก็เปลี่ยน2ขั้นตอนเหมือนกันเพราะเราจะต้องเปลี่ยนเมตรเป็นเซนติเมตรก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเซนเป็นมิลลิเมตรดูนะครับ330 เมตรนะครับเมตร เปลี่ยนให้เป็นเซน100 เซนนะครับเท่ากับ1เมตรดังนั้นคูณกับ100นะครับหน่วยออกมาตรงนี้จะเป็นเซนติเมตร ดูให้ดีนะบางข้อคูณพันบางข้อคูณร้อยบางข้อคูณ10นะก็แล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรนะครับ อันนี้เมตรเป็นเซนนะครับก็ดึง0ลงมา0ลงมา1คูณ0ได้0 1คูณ3ได้3 1คูณ3ได้3นะครับ ได้ 33,000 เซนนะครับ 33,000 เซนติเมตรแต่โจทย์เนี่ยนะครับ เป็นมิลลิเมตรเห็นไหมเปลี่ยนต่อครับ เปลี่ยนต่อให้เป็นมิล การเปลี่ยนให้เป็นมิลเนี่ยนะครับเรารู้แล้วว่า10เซนติเมตรมันเท่ากับ โทษที10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรดังนั้นเราคูณ10ต่อครับ เพราะเราจะทำให้เป็นมิลลิเมตร นี่เป็น0 1ลงมาเป็น0 0 0 1คูณ3ได้3 1คูณ3ได้3เป็น 330,000 มิลลิเมตรนะครับ ดังนั้น ได้เท่ากันเลยนะครับได้เท่ากันเลย แต่นะครับแต่ตรงนี้มันบอกว่า น้อยกว่าซึ่งมันไม่ใช่นะครับมันไม่ได้น้อยกว่าจริงๆแล้วมันคือ เท่าไหร่ ข้อนี้มันผิดนะครับ เพราะแล้วเราค่อยแก้ใหม่มันไม่ได้น้อยกว่าเราต้องเขียนว่า330 เมตรนะครับแก้มันถูกต้องจากน้อยกว่าเป็นเท่ากับนะครับเท่ากับ 300,000 มิลลิเมตร ที่มันผิดเพราะว่ามันบอกว่าน้อยกว่าแต่จริงๆแล้วเราหามาเนี่ยมันได้เท่ากัน330เมตรเนี่ยมันหามาได้ 330,000 มิลลิเมตรนะครับก็ผิดแล้วก็แก้ไขส่วนข้อไหนถูกก็ไม่ต้องแก้ถูกอย่างเดียวแต่ข้อไหนผิดจะต้องแก้ให้ถูกว่ามันเท่ากับมันน้อยกว่าหรือมันมากกว่านะครับเดี๋ยวนักเรียนทำให้ถึงข้อ10เลยนะครับมีเรื่องของ น้ำหนักด้วยนะเป็นกิโลกรัมกับเป็นกรัมนะครับแต่ถ้าเรื่องของความยาวเนี่ยมันจะมีเป็นหน่วยมิลลิเมตรเป็นเซนติเมตรแล้วก็เป็นเมตรนะครับแล้วก็เป็นกิโลเมตร แต่ถ้าของน้ำหนักเนี่ยมันจะเป็น กรัมกับกิโลกรัมดูนะว่าเราคูณ10คูณ100หรือคูณพันถ้าเรื่องของความยาวเนี่ยนะครับทำเซนติเมตรให้เป็นมิลลิต้องคูณ10นะครับแต่ถ้าทำเมตรให้เป็นเซนต้องคูณ100แต่ถ้าทำเป็นกิโลเมตรให้เป็นเมตรต้องคูณ 1,000 นะครับแต่ถ้าเรื่องของน้ำหนักนะครับทำกิโลกรัมให้เป็นกรัมก็คูณได้ 1,000 นะครับเพราะ 1,000 กรัมมันเท่ากับ1กิโลกรัมนั่นเอง ดูดีๆนะดูความสัมพันธ์นี้ไม่เข้าใจก็เปิด แบบฝึกหัดย้อนหลังดูนะครับที่เราทำเอาต่อมานะครับในหน้า136โทษทีหน้า137ให้ จับคู่น้ำหนักนะครับ นะจับคู่น้ำหนักโยงจับคู่น้ำหนักนะ โดยที่เขาจะมี ก้อนใหญ่กับก้อนเล็กเนี่ยเขาจะเขียนระบุไว้นะครับว่ากี่กรัมนะครับกี่กรัมเนี่ยให้นักเรียนเอามารวมกันนะครับ เช่นนะเล็กๆเนี่ยมันจะมีบอกว่าเท่าไหร่เนี่ย10 กรัมนะครับ10 กรัมมีกี่อันเนี่ยนะครับนับเอานะครับอันที่มันมีขนาดเท่ากันเนี่ย10 กรัมมี50 กรัม2อันนะครับแล้วให้นักเรียนรวมน้ำหนักและให้เท่ากับให้ได้กับวัตถุที่เขาชั่งที่อยู่กว่างขวาแต่กว่างขวาเนี่ยกว่างซ้ายเนี่ยน้ำหนักเขาชั่งมาเป็นกิโลกรัมนะครับเป็นกิโลกรัมแต่ฝั่งนี้มันเป็นกรัมนะครับรวมออกมาได้เท่าไหร่แล้วก็ลองดูว่าทำเป็นกิโลแล้วมันได้เท่าไหร่อันนี้โยงเส้นจับคู่นะครับนะอย่าโยงมั่วนะลองดูก่อนนะครับ นะมันจะมี50 กรัมมันก็มี1กิโลก็มีเห็นไหมอันใหญ่ๆเนี่ยนะครับ1กิโลบวกกัน2อันก็เป็น2กิโล500มี2อัน500กรัมบวก500กรัมก็เป็นอีก1กิโลก็เป็น3กิโลแล้วนะครับ3กิโลบวกอีก250 กรัมนะครับก็เป็น3กิโลกับอีก250บวกอีก102อันเป็น550เป็น600นะครับ นะเนี่ยลองดูนะครับแล้วก็ลองดูว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ หน้า138หน้า138เนี่ยนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์นะครับนะ แล้วค่อยตีความแล้วค่อยตอบคำถามนะครับ ลองดูนะครับ ข้อ1เนี่ย ปีชยานะครับปีชยาโชติกาสิทธาและอนันดา4คนเนี่ยยืนอยู่ในแถวเดียวกัน ยืนต่อแถวกัน โดยปรีชา นะครับถ้าจะให้ง่ายนะ นักเรียนจะต้องวาดรูป นะครับ เขาบอกว่า ครูวาดรูปก่อนนะ ปรีชยา วาดรูปไปก่อน คนชื่ออะไร ปี เห็นไหมเห็นนะปีชยา เนี่ยยืนอยู่หน้าโชติกา นะครับ อันนี้โชติกา นะครับ โชติกายืนอยู่หน้าสิทธา และสิทธายืนอยู่หน้าอนันดา โอเครู้แล้วลำดับการเรียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ เขาบอกว่าปีชยายืนอยู่หน้าโชติกาเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยระยะทางตรงเนี้ย2 เมตร 2 เมตร 85 เซนติเมตรครูขอย่อนะเป็นซมจุด โชติกา ยืนอยู่ข้างหน้าสิทธาเนี่ยโชติกาเนี่ยยืนหน้าสิทธาเนี่ยเป็นระยะทาง3 เมตร กับอีก63 ซมนะครับ63 เซน และสิทธายืนอยู่หน้าอนันดาเนี่ยนะครับ274 ซม นะครับจะเป็นแบบนี้เลย ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราวาดรูปได้อย่างนี้แล้วนะครับนะเราตีความหมายแล้วดูโจทย์ถามทีละข้อครับ โจทย์ข้อ1ถามว่าอนันดา ยืนอยู่ข้างหลังโชติกากี่เซน นะครับข้อ1โจทย์ถามว่าอนันดาเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังโชติกาเนี่ย กี่เซนติเมตร เนี่ยระยะทางตรงนี้ นะครับก็คือเราจะต้องเอาระยะทางนะครับเนี่ย3 เมตร63 เซนเนี่ยนะครับ บวกกับ274 เซนนะครับ3 เมตร กับ63 ซมเนี่ยนะครับ เอามาบวกกับ274 ซม นะครับ นะครับ บวกก่อนก็ได้นะครับ อย่าลืมหน่วยนะ มันเป็นหน่วยที่แยกกันนะครับ3บวก เนี่ยจับบวกกันอย่างเงี้ยนะครับ3บวก4เป็น7 6บวก7เป็น13ทด1เป็น3 337 ซมกับอีก3เมตรข้างหน้าไม่ได้ไปบวกกับใครนะครับแต่โจทย์ถามว่า ยืนอยู่ข้างหลังกี่เซนโจทย์ถามเป็นเซนติเมตร ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนตัวเนี้ย นะครับเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นเซนให้หมดตรงนี้มันเป็นเซนของมันอยู่แล้วเปลี่ยนแค่ตรงนี้ เรารู้แล้วว่า3เมตรเป็นเซนเนี่ยนะครับ100เซนติเมตรเท่ากับ3เมตรดังนั้น3เมตรก็คือ300เราก็300เนี่ยนะครับมาบวกกับตรงนี้นะครับบวกกับ337นะครับบวกกับ337มันก็เลยได้เป็น เท่าไหร่เป็น7เป็น3เป็น6 637เซนติเมตรนะครับ ก็ให้เรามาตอบนะครับ637ไม่ต้องย่อนะเซนติเมตรนะครับ ข้อ2สิทธายืนอยู่ข้างหลังปีชยากี่เมตร นะครับ สิทธายืนอยู่ไอ้คนแรกเนี่ยปีชยากี่เมตรถามเป็นเมตรนะก็คือเอาตรงไหน เอาตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย มาบวกกัน ตรงนี้มันคือเท่าไหร่ ตรงนี้มันคือ2เมตร กับ85เซนติเมตร นะครับ เราก็จับบวกกับ3เมตร กับอีก63เซนติเมตร บวกกันเนี่ยนะครับหน่วยก็เป็นเซนนะบวกกันไปก่อนมันจะเป็น2หน่วยนะครับ5บวก3เป็น8 8บวก6เป็น14นะครับ เมตร เขียนลงมาด้วยหน่วยจะได้รู้2บวก3เป็น5ได้5เมตรกับ148เซนติเมตร นะครับแต่โจทย์ถามเป็นเมตร โจทย์ถามเป็นเมตรดังนั้น เราจะต้องทำ148เซนเนี่ยให้เป็นเมตร ซึ่งการทำเซนให้เป็นเมตรก็คือหารด้วย100ถูกไหมครับหารด้วย100นะครับ เมื่อหารด้วย100ก็คือการใส่จุดเนี่ยให้มันน้อยลงไป2ตำแหน่งมันคือ 1.48 เมตร แล้วเอา 1.48 เมตรเนี่ยไปบวกกับ5เมตรนะครับ 5.00 บวก 5.00 เนี่ย 5 เมตรเนี่ยบวกกับ 1.48 นะครับ0บวก8เป็น8 0บวก4เป็น4 5บวก1เป็น6ดังนั้นคำตอบคือ 6.48 เมตรนั่นเอง 6.48 เมตรนักเรียนก็เอามาตอบนะครับ6.48 เมตรถามว่าทำไมข้อ2เป็นเมตรก็โจทย์ถามเป็นเมตรไงครับนะครับข้อ3ถ้าให้โชติกา ไปยืนอยู่ข้างหลังอนันดา โดยให้ระยะทางห่างเป็น5เท่าของ ระยะเดิม ระหว่าง ปีชยากับโชติกา สิทธาจะอยู่ห่างโชติกากี่เมตร ถ้าให้โชติกาไปยืนอยู่ข้างหลังอนันดา นะครับโดยให้ระยะห่างเป็น5เท่าของระยะเดิม ระหว่างปีชยากับโชติกานะครับ สิทธา จะอยู่ห่างจาก โชติกากี่เมตรนะครับ ดูนะครับข้อนี้โจทย์ว่ายังไง ดูรูปเดิมของเรานะครับ นะครับเขาบอกว่าถ้าให้โชติกาเนี่ยนะครับ ไปยืนอยู่ข้างหลังอนันดาโชติกาไม่ยืนตรงนี้แล้วนะตัดทิ้งเนี่ยแต่ไปยืนอยู่ข้างหลังของอนันดาไปยืนตรงนี้ แต่ ให้ระยะห่างเนี่ยนะครับตรงเนี้ย กับอนันดาเนี่ยเป็น5เท่าของระยะเดิมดังนั้นระยะตรงนี้คือ2เมตร กับ85เซนเนี่ย5เท่าคือคูณกับ5ยาวไปอีกนะครับเนื่องจากกระดาษคูณไม่พอยาวไปอีกนะครับ สิทธาเขาถามว่าสิทธาจะอยู่ห่างจากโชติกากี่เมตรเขาถามว่า สิทธาเนี่ยจะอยู่ห่างจากโชติกากี่เมตรเราคูณ5เสร็จแล้วเราจะต้องเอามาบวกกับระยะเดิมของสิทธากับอนันดาด้วยคือ274เซน นะครับดังนั้นข้อนี้วิธีการคิดก็คือ เอา2เมตร85นะครับ2เมตร กับ85เซนเนี่ยนะครับ85ซมเนี่ย คูณ5นะครับไปคูณกับ5ก่อนเพราะมัน5เท่า นะครับทีนี้เนี่ย โจทย์ถามเป็นเมตร โจทย์ถามเป็นเมตรให้เราเป็นไง ทำตรงนี้ให้เป็นเมตรเลย2เมตร85เซนมันก็คือ 2.85 ถูกไหมครับตัวเนี้ย ทำมาเป็นตัวนี้ แล้วเอาไปคูณกับ5 เวลาคูณถอดไฟออก2ตำแหน่งนะครับ ถอดออกไปเลยเป็น2ตำแหน่ง แล้วคูณ 5 5 25 ใส่5ทด2 5 8 40 เป็น42ทด4 5 2 10 เป็น14 เอาทศนิยมกลับมาใส่2ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ5เท่าคือระยะทาง 14.25 เมตร นะครับ 14.25 เมตร แต่อย่าลืมระยะ ของสิทธาที่อยู่ข้างหน้าอนันดาเดิมนั่นคือ274เซน274เซนเนี่ยนะครับ มันคือ 2.74 เมตรนั่นเองครูเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากเซนให้เป็นเมตร274เซนติเมตรมันคือ 2.74 ก็เอามาบวกกัน5บวก4เป็น9 2บวก7เป็น9 4บวก2เป็น6 1นะครับได้คำตอบคือ 16.99 เมตรนะครับ ข้อนี้เราก็ตอบ 16.99 เมตรนะครับ คือคูณ5แล้วก็บวกระยะทางเดิมนะครับ ที่ปี สิทธาอยู่ข้างหน้าโชติกานะครับ อันนี้ก็ตอบแค่นี้เหลือข้อหนึ่งเกี่ยวกับน้ำหนักนะครับเดี๋ยวนักเรียนทำเองนะหน้า138นะครับ แล้วก็ส่วนหน้า139กับ140เป็น ข้อสอบเนาะ10ข้อ นะตั้งใจทำ ครูจะเก็บคะแนนนะครับแล้วเอามาส่งในวันจันทร์ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ใบงานชุดนี้มีคะแนนอยู่หน้าสุดท้ายด้วยคะแนนจะเป็น2ส่วนคือคะแนนแบบฝึกหัดและคะแนนสอบ ตั้งใจทำให้ดีแล้วเอามาสอบนะครับครูเก็บคะแนน ครูฝากเท่านี้ครับสวัสดีครับ